สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นที่ทุ่งนานะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเที่ยวเล่นบ้านป้านะครับ บ้านเดี่ยวที่ทำไว้กลางทุ่งนา นะครับ เป็นบรรยากาศเย็นๆ เสียงรถเกี่ยวกำลังฮึมฮึมทั้งกลางค่ำกลางคืนก็ได้ยินแต่เสียงรถเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้ หน้าฤดูเก็บเกี่ยว มากับเฟื่องฟ้าชาแนลนะครับ วันนี้มาแบบชิวๆเลย
มาเดินมาเดิน
ดวงอาทิตย์ กำลังงามๆเลย
จ้ามาก
จ้ามากเลยนี่
นี่ขนาด5 โมงแล้วนะ
ท้องฟ้าสวยครับฤดูกาลนี้ก็เลยเก็บ หยิบกล้องขึ้นมาทีแรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วก็ ไหนๆออกมาแล้วก็ถ่ายไปให้ ผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่คือบ่อปลานิลนะครับ น้องเขาเลี้ยงปลานิลไว้ โอ้เป็นปลาอุ้ยเยอะนะนี่
อืม เยอะแท้
บรรยากาศท้องทุ่งอุ้ยเยอะเลยโอ้มันคุ้นด้วยครับนี่ เป็นปลาเลี้ยง บ่อปลาแล้วก็มีนาข้าว ฟ้าสวยมากครับ สีออกฟ้าฟ้าคลามๆ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสีทองผ่องขึ้นไปบนฟ้านะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับเฟรมช่วงนี้ นาไหน เกี่ยวก่อนก็จะ เห็นแต่ตอฟางข้าว นี่คือนายังไม่ได้เกี่ยว คือเย็นๆนี่อยู่แต่บ้านมันก็อุดอู้นะครับเพราะว่าอยู่บ้านในหมู่บ้าน ก็เหมือนกับอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยได้ออกมาไหน ยามเย็นก็มีเวลาก็จะมา จะพยายามเจียดเวลามาเดินเล่นสูดอากาศอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะได้ เกี่ยวข้าว ก็ขอ105แล้วครับ เป็นข้าวของคุณพ่อ ช่วงนี้มีเวลาก็มา ดูบรรยากาศธรรมชาติที่ บ้านนานะครับ คือหลายคลิปที่ผมออกไปก็ส่วนมากก็จะเป็นทุ่งนาคือจริงๆแล้วมันก็คือวิถีของผมนะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ทุ่งนา มีแต่เวียกแต่งานนะครับ ชาวบ้าน ชาวนา นี่เราเดินมาถึง บ้านของ ป้าแล้วนะครับมาอยู่กับลูกชายที่ทุ่งนาแบบสบายๆ ทางที่เราเดินมาก็นู่นนะครับประมาณ800 เมตรได้นะครับจากหัวนาผมจอดรถไว้ตรงนู้นตรงคลองนะครับนี่เดินมากับเฟื่องนี้ พอสมควรนี่เดินชมวิวมาเรื่อยๆ
เดินชมวิวทุ่งนา
<laughs> เฟื่องยังติดคุยงานกับเพื่อนอยู่นะครับที่กทม.
นี่ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไปตามภาษาคนบ้านนอกบ้านนานะครับ เลี้ยงไก่ ก็จะไม่ไกลถนนใหญ่มากนะครับนี่ถนนใหญ่รถวิ่งอยู่นี่ ห่างจากถนนใหญ่ประมาณสัก ตีไปเกือบ500 เมตรครับประมาณ500 เมตร โอ้อาทิตย์กำลังงาม ดูสวนผักบางนี่สวนผักที่ ป้าเก็บมาให้เรากินตอนเช้าเห็นไหมเฟื่องนี่ น้ำเต้า นี่
อืม
กำลังงามเลย นี่กินได้กินทุกเช้าเลย
อ๋อ ออกลูกเต็มเลยอ่ะ นี่กำลังออกข้างล่างเต็มเลย
กำลังออกเต็มเลย เขียวเลย
โอ้
มีรดน้ำด้วยนี่
นู่น ดูข้างล่าง
สายยางรดน้ำแล้วนี่แกดูแลแล้วนี่ นี่บ่อน้ำบาดาลนี่
นี่คือออกมา
บ่อน้ำบาดาลเจาะมาแล้วก็มีไฟฟ้า ครบเลยถือว่าเป็นบ้านใหญ่หลังหนึ่ง
ดูนี่ ลูกน้อยๆเต็มเลย
นี่กำลังออกลูกน้อยๆ นี่นะครับธรรมชาติบ้านนา อุดมสมบูรณ์นี่อีกหน่อยใบสะเดาร่วงก็จะได้กินผักสะเดานะครับนี่ อยู่ในต้นไม้ ในโพนสะเดา อีหยัง อีหยังเยอะแยะ โอ้
อ๋อออกน้ำ
มังน้ำมังน้ำ นี่ใบสะเดายังไม่ร่วงเดี๋ยวอีกหน่อยประมาณต้นเดือนธันวาก็จะร่วงโรยแล้วแล้วก็จะ
รดน้ำเรียบร้อย กินได้ไหมยัง
งอกเป็นดอกสะเดาอ่อนๆบางต้นมันก็ร่วงแล้วแหละ
อ๋อ
นี่บ้าน ของป้า
โอ้สะเดาเต็มเลย
เราดูแบบวิถีเก่าบ้างนะครับนี่ข้าวที่เก็บเกี่ยว เอามากองไว้ก่อนจะเอาเข้าไปขึ้นเล้าในบ้านนะครับ นี่หม้อ ดังฟืนแต่โบราณ <laughs> กาน้ำ หม้อใช้ฟืนก็จะดำแบบนี้นะครับสมัยแต่ก่อนก็ใช้เตาถ่านไอชอบเตาฟืนก็จะดำแบบนี้แหละ อยู่กันแบบเรียบง่ายดี
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติแต่แกทำอะไรเมื่อกี้
การเลี้ยงวัวอยู่
มีห่านด้วย
เอารถมาจอดนี่หมดเลย
รถมาจอดนี่หมดเลย บ้านมี3หลัง รถมี2คัน ไม่รวมรถอีแตนเลย อีแตนไม่มี เฮ็ดหยังวะหัน ได้ปะ นี่เป็นควาย คำผูน
นี่เป็นสาวแล้วเปิดเข้าแล้ว
คำผูนกับ อะไรปฐมอันนี้ปฐมจำผิดนะครับนี่คือปฐมบันเทิงศิลป์
จำได้ปะ
นี่คือปฐม
จำได้ไหมอยู่สิ
ที่ผมมาถ่ายคลิปเมื่อ11 เดือนที่แล้วนะครับ
อ้วนสมบูรณ์
แล้วก็ลูกชื่อคำผูนเป็นชื่อคณะหมอลำชื่อดัง
เป็นสาวแล้ว
มันเป็นสาวแล้วค่ะ
พอดี
ครบ1 ขวบแล้ว
นี่1 ขวบโอ้ยตอนนั้นตัวเล็กๆอยู่เลย
ถ้าได้ลูกเพิ่นเดี๋ยวนี้
อันนี้โตแล้ว
บ่ได้มีลูกอีกตัวหนึ่งบ่
บอมีสอง
อ๋อนี่ล่ะเนาะวัวนอกตัวนั้นตัวน้อยๆเนาะ
คนเลี้ยง
นี่ต้นน้อยๆนะต้น
นี่ตัวเล็กๆไงที่ออกคลิปไปตอนนั้นน่ะ
ที่เล็กน้อยๆน่ะเต้าน้อยๆน่ะ
ลืมลืม
ที่หากใครได้ชมคลิปเมื่อปีที่แล้วนะครับเอ้ยต้นปี
พร้อมๆน่ะ ต้นปี
ประมาณมกราที่ผมมาถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้น
ใหญ่แล้วเนาะ สมบูรณ์แล้วอะไม่อ้วนแล้ว
สมบูรณ์แล้วครับนี่คำผูน
10 เดือน
ประมาณ10 เดือนนี่
10 เดือนย้อนหลัง
กำลังงามที่วิ่งตามแม่
มีดอกนำบ่
ตัวเล็กๆนี่นะครับ
มีจอมบ่
นั่นก็มันเหมือนแม่ไงบอกว่าวัวเอียงกับควายงามตามอะไรนะ
อุดมทัศนี ควายไทย
ควายไทย ควายงามเหมือน
มันต้องเป็นอย่างนี้
ทัศนีบอกเขาเรียก
เขาเรียกอุดมทัศนี
อุดมทัศนีนะครับ
มันจะมีเนี่ยเห็นไหมต้อง
งามที่ว่ามันมีตา
มีตาแต้ม
แต้มแก้ม
แก้มจ้ำปากคาบแก้วอ่องคอเงี้ย แล้วก็มีขวัญอย่างเงี้ย
นี่ขวัญ งามงามนี่เรามาถือว่ามาอัปเดตควายด้วยนะครับครูก้อนเขาก็
อาจจะจำรูปทรงไม่ได้แล้วนะฮะเพราะเขาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปโตขึ้น
ไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่าเนี่ยกำลังลุ้นอยู่น่าจะนะครับ
มันบวมๆอยู่ได้นี่ เหมือนอยู่
ถ้าท้องน่าประมาณ3 เดือน
โอ้ลูกทีแท้ลูกทีมากนะครับนี่
ไม่ถี่นะครับอันนี้คือว่า มันไม่มีตัวผู้มันก็เลยไม่รู้ว่าท้องหรือเปล่าเพราะผม
อ้าวไม่มีตัวผู้แล้วอันไหน
เราไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ตอนไหนนี่คือปัญหาแล้วก็ใช้วิธีการสังเกตเรียนรู้
มันไปผสมพันธุ์บ่
สมเทียม
อ๋อผสมเทียมแล้ว
ไปผสมเทียมครั้งล่าสุด15 สิงหา
ไม่มีทองบ่
น่าไม่รู้ว่าน่าจะท้องถ้าท้องคือ3 เดือน
ผสมเทียมค่าผสมเทียมบ้านเราเท่าไหร่ครับตอนนี้
ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าน้ำเชื้อผมซื้อมาเองคือ
โอ้แล้วให้หมอมาฉีด
ให้หมอมาค่าหลายร้อยอยู่
ให้หมอมาฉีดน้ำเชื้อนี่แพงไหมน้ำเชื้อ
น้ำเชื้อซื้อมาชุดหนึ่งนะครับประมาณกี่หลอด10 กว่าหลอด 5,000แต่
โอ้โห
5,000 ก็คือมันมี10 กว่าหลอด
ถ้าฉีดทีเดียว
อันนี้ไม่ครับถ้ามันติดคือหลอดเดียวก็ติดแต่อันนี้คือ3 ครั้งผสมรอบแรกเดือน
อืม
กุมภาไม่ติดรอบ 2สงกรานต์ไม่ติดรอบ 3คือสิงหา
อืม โอ้ นี่คือลงทุนไป5,000แล้วนะครับ
คุณไปแล้วนะครับก็คือน้ำเชื้อก็คือเอาไว้แบ่งคนอื่นอยู่นะครับคนอื่นก็อยากผสมแล้วก็แบ่งปันกันไปเกษตรกร
คือต้อง แต่ว่าถ้าอันไหนติดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ไม่
ก็เขามีไนโตรเจนถังไนโตรเจน
เก็บเราเก็บไว้เอง
เขาอยากอยู่กับหมอครับ
อยู่กับหมออ๋อแต่ว่าเราซื้อ
คือเราคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องพัฒนาสายพันธุ์อย่าเลี้ยงแบบเหมือนเคยเลี้ยงคือถ้ากินหญ้าเท่ากันเวลาเท่ากันแต่ถ้าเราขยายพันธุ์ดีมันก็
อืม
ดี
มันก็ดีมันก็จะพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆเชิงพัฒนา
เขาเรียกว่าเป็นเลี้ยงแบบเชิงพัฒนา ไม่ใช่เลี้ยงแบบ
ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ให้มัน
คือไม่ได้เลี้ยงกับว่าลูกผสมแม่แม่ผสมลูกเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเป็นวัวไทยกระโดน
ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้องนี่คือ นั่นนี่คือเป็นเหมือนกับการวิจัยนะครับ คือการทดลอง
อืม ครับ
ใหญ่ขึ้นนะฮะอันนี้ฝากเกษตรกร
อืมคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็
ต้องเรียน
สามารถเอาไปใช้ได้
รู้
เรียนรู้คือว่าได้ตัวนี้มาก็ไปผสมก็ซื้อพันธุ์มา
ครับซื้อพันธุ์มา
มาเพื่อพัฒนาสายพันธุ์
คือถ้าเราอยากให้มันสูงก็เอาตัวสูงๆมาใส่
เราเรียกว่าทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้ นะครับ
นี่ค่อนข้างแพงแล้วก็ตลาดต้องการสูงเพราะว่ามันผลิตไม่ทัน
เนาะมันตามตลาดด้วย
ตอนนี้สังเกตนะครับมีร้านกาแฟควายอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเขาเอาไปโชว์ไปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีซุนไอยูซีคอนก็ขึ้นห้าง
ซีคอนที่อยู่กรุงเทพ
ควายแคะเช่าไปขึ้นห้าง
เช่าไปขึ้นห้างเลย เอามีแบบนี้ด้วยนะครับ
มีแบบนี้ครับ
นี่นะครับ
เช่าควายนี่นะ
เช่าควายไปขึ้นห้าง
นอกจากจะมีควาย2ตัวแล้วก็มีวัวด้วยนะครับนี่ วัวหลายตัวเลยนี่กำลังแต่ว่าก็เป็นวัวญาติที่ฝากเลี้ยงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าวัวเจ้าเดียวนี่วัวกี่เจ้านี่สามเจ้านะครับนี่ เป็นคอกวัวแบบโบราณเลย นะครับ นี่ดู บรรยากาศท้องทุ่งแล้วก็มาดูที่ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน
ย่ามา แกบอกว่า
หญ้าเก็บให้
ย่ามาให้
ได้4ลูกแล้วหิ้วกลับบ้านถ้ามันแก่จะ
ให้วัวกิน
อ๋อถ้ามันแก่จะให้วัวกินไม่ทัน
กิน
โอ้ยแกก็ไม่ค่อยได้เข้าบ้านเนาะจะให้ทิ้งให้วัวเลย มันน่าเอ็นดูนะครับควาย เลี้ยงแต่บางที่ที่เลี้ยงนะครับตอนนี้บ้านหมู่บ้านผมเองนี่ก็ไม่เยอะแล้ว นี่คือสุ
ที่มี
มไฟไล่ยุงนะครับ
ไล่ ควายนี่คือเป็นควันนะครับตัวนี้ไล่แมลง
โอ้ไล่แมลง
แมงวันมันชอบจะมาตอม
อ๋อมันก่อกวนวัว
ตัวนี่ เป็นแบบภูมิปัญญา
สุม
ตอนนี้แมงวันกำลังอาละวาด
นี่ มันมีแมลงครับก็หัวค่ำนี้มันจะมีแมลง
แมลงวันแมลง
นี่นะครับชีวิตบ้านนา
มืดมืดก็จะมียุง
ครับ
ตัวยานมันใหม่
ว่าเขาคุ้ม
เราก็คุมอยู่เราเฝ้าอยู่
เอาสดคุ้มให้มันมีควันนะ
เราทำให้มันอูดเอ้าหน่อยนั่นมันจะได้ลมยุงลมแมลง
เอา
นะครับในคอกวัวอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาอีกแบบหนึ่ง สำหรับ คนบ้านนานะครับ มีทั้งไก่ยวงวันห่านบ่เสียงดังเสียงห่านนะครับที่ดังอาดอาดอยู่นะ
รปภ
มันสงบดีนะครับตรงนี้ไม่มีใครวุ่นวายเลย มันเงียบๆแล้วก็ ผมมาจากในเมืองนะครับเมื่อกี้ไปส่งพัสดุมาจาก ในเมืองนะครับพอมาเจอ feel อย่างนี้ก็โอ้ หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย นี่เป็ด
อ่าน
โอ้ห่านวันนี้ <laughs> ห่านนึกว่าเป็ดครับ ห่านนั่นไก่แจ้ ตรงนู้นนะครับภาพอาจจะไกลหน่อยเดี๋ยวพอเดินไปเขาจะคงจะวิ่งนะครับ หาวิ่งแล้ววิ่งแล้วไก่แจ้กำลังน่ารักเลย นะครับ ก็มีคอกวัวแล้วก็ทำครัวออกมาใหม่ บ้านหลังนี้นะครับ แต่ก่อนที่ว่าสร้างด้วยงบ100,000ตอนนี้ก็ไม่ใช่100,000แล้วต้องบานออกมา อยู่ที่50,000อยู่ไหมครัว
อยู่
ประมาณ50,000ก็เป็น150,000 160,000นะครับประมาณ คือมันต้อง พัฒนานะปต่อออกมาเพราะว่าเราเหมาะกับการอยู่อาศัยแบบ สบายๆอยู่แล้วสบายนี่ก็คือสวนครัวหลังบ้าน อ้าวก็มีน้ำเต้าอีกนะนี่ปลูกไว้2 เครือเลย
หลายเนาะ
หลายดี
โอ้ยปลูกอันนี้เนาะ
นี่กำลังเพาะผักกาดเลย
พอเพียง
เพาะผักกาด
อืม เป็นสวนครัวได้
สวนครัวได้อย่างดีเลยเดี๋ยวนี้
บรรยากาศดีจังเลย
ดีมากมากเดี๋ยว ช่วง high season ธันวานี้น่ามากางเต็นท์หน้าเราเนี่ยอบไก่กิน เอาจริงๆซื้อไก่มาอบแล้วก็มาทำ
เขาดาว
อะไร
เข้าดาว
วันเขาดาวตรงนี้จะเหมือนทุ่ง มันจะเวลาเขาจุดพลุเนาะแบบเหมือนกับเป็นแบบทุ่งแบบอะไรทะเลนะ
เหรอ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วตอนที่เขาดาวโอ้สุดยอดแบบบ้านนั้นบ้านนี้ก็จุดปุ๊บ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 เนี่ย
โอ้นกขึ้น
โอ้
โลก
มา
เราน่าจะมาทางกลางเต็นท์แล้วก็ดูบรรยากาศแล้วก็มากินจุเนื้อเดี๋ยวเราซื้อจุเนื้อมาทำจุเนื้อแล้วก็ทำให้ผู้รับชมได้ชมกันด้วยดีกว่า
สวยมาก
<laughs> ถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลานะครับ นี่กำลังสุมไฟโอ้มันเป็นบรรยากาศ สุมไฟแบบนี้ก็ไม่ค่อยมี
เรไรสูงควายยามค่ำ อะไรนะมันเพนเดือนเพ็ญ <laughs> สวยเย็นเลี้ยงอลาม
ครับนี่สุมไฟ ในคอกวัวเลย
ตอนเช้าตอนหัวค่ำแล้วจะมีอะไรนะ ดาวเคียงเดือนเหรอ ดาวเคียงเดือน
อยู่เดือนยังไม่แจ้งเดือนยังไม่หงาย นะครับ นี่บรรยากาศบ้านทุ่งนะครับ เนี่ยช่วงกลางคืนตอนนี้ก็มีแต่ เสียงรถเกี่ยวข้าวที่กำลังเร่งมือกันเพื่อให้ เสร็จนะครับนี่นู่นก็อีกคันหนึ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับ
ฟอร์เมอร์
อาจจะไกลหน่อย นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกคันหนึ่ง นะครับนี่ ล้อมหน้าล้อมหลังทำทั้งคืนนะครับ โอ้ยอาทิตย์จะตกแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกัน สวยอ๋อต้นไม้บังมุมนี้ บังต้นไม้พอดีแต่ก็ได้ฟิล ความสวยของท้องฟ้านะครับ โอ้งาม เดี๋ยวเราไปดูบ่อเลี้ยงปลาที่จะให้อาหาร ปลาเอาอาหารไปละ มาเฟื่องมา ก็นอนอยู่นี่เลยนะครับตอนเช้าก็ไปสอนครูก่อน บางทีก็เข้าไปนอนบ้านนู้นบ้านขมิ้นมี2บ้าน
ส่วนใหญ่ก็นอนอยู่นี่
บ้านนี้ก็เปลี่ยน feel เป็นบ้านทุ่งไป
นอนกับสัตว์ ทุกวันนี้ติดสัตว์ครับ ติดควาย
มันความน่ารักของมันแล้วก็ทำให้เรามีความสุข
มันมีความสุขที่ออกกำลังกาย
เราได้เปลี่ยนอารมณ์ด้วย
เสียอารมณ์ เราได้เห็นยิ่งเราเห็นพัฒนาการ แล้วก็คนมันก็
มันก็มีความสุขเนาะ
มีความสุข
นะครับ
ต่อไปจะมีฝั่งนู้นนะครับพอดีผมได้ที่เพิ่มนะฮะฝั่งนู้นก็จะไม่ไทยทนาฝั่งนู้น
จะปลูกหญ้าได้ยินว่าจะปลูกหญ้า
จะเป็นแบบ
แลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์กนะครับเป็นศูนย์หับพัฒนาควาย
ดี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 
ให้พี่น้องไปด้วยกันเรามาถูกทาง
เดี๋ยวผมจะมาทำเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อัปเดต
ต้อง ควายเท่านั้นที่จะแก้จนครับพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยว
เชื่อผม
<laughs> จะมาทำคลิปนะครับให้กับ ผู้รับชมได้ชมกันนะครับการพัฒนาการ โคกหนองนา เล็กๆของครูก้อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูหญ้า ให้อาหารปลาดีกว่า คิดถึงเวลานอนนานะครับ เมื่อตอนสมัยยังเด็กทำเอาฟางมานอนนา มันก็จะมีลมมา นอนนานี้ทำซุ้มนี้ อุ่นกว่าเต็นท์นะครับ เพราะว่า ใช้ฟางข้าวที่เป็นมัดๆนะครับทำเป็นหลังคากันน้ำหมอกแล้วก็กันลม นะครับ มันก็จะอุ่นแล้วก็แกะฟางลองปูนอน รู้สึกว่ามันนุ่มมันอุ่นมากนะครับ แค่นั้นก็มีความสุขมากๆแล้วครับ บ้านนาของเรา คือ ตั้งแต่เป็นเด็กรู้สึกว่ามันไม่ได้ เหนื่อยแล้วก็ทุกข์ยากอะไรนะครับ มันมีความสุขนะครับ ตอนเป็นเด็ก นี่ครับ เลี้ยงปลา โอ้
ปลาไม่หมอ
ปลาที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ตอนนี้ก็ให้อาหารนะครับ
ในทาง
ประมาณถึงพันตัวป่ะ
บ่
500-600
เออ
ประมาณ500-600ตัวนะครับปล่อยรถละวันนี้
ปีที่แล้วนี่ล่ะ
โอ้ตัวใหญ่เลย
แต่ตัวใหญ่มันก็มีปลามีเอามาแต่บ้านเยี่ยมมีอยู่ ยังเหลืออยู่8ตัว
ตัวใหญ่แม่พันธุ์ก็เอามาด้วย วิถีบ้านทุ่งนะครับ โอ้นี่รอบนะครับ ใส่รอบ
อักมา
ยังล่ะนี่
รอป้า
เอาละครับใส่ดักไว้นาปาก
ป้า เออนามันสิเขาบ่เขาน้องเฮา
โอ้นี่รอบปลานะครับมื้อเช้าได้บ่นี่
บ่มื้อเช้าถือปลาดุกตัวนึง
ใส่ดักทางเข้า บ่อนะครับ นี่มาจากนาตรงนี้โอ้นี่นะครับรอบปลา ในย่ามหรือยังนี่
เออก็ย่ามนั่นล่ะว่ามายกเบิ่งว่ามันติ
โอ้ติดไหมครับนี่ได้อยู่นี่
อืม อืม
ได้มกหนึ่ง
เออ
<laughs> แกงหนึ่งละนี่
บ่เอามันดอก
แกง โอ้เอาไว้พรุ่งนี้นะครับ
เอาไว้คือกับ
ใส่ใหม่ รอบปลาอันนี้หักงาตรงงายาว
อืม
นะครับ ดักนี่ปลามันก็จะมาทางนี้มาไหลเข้าบ่อนะครับ เพื่อมาหาแหล่งน้ำ ใส่ย้อนสอนเลยตัวนี้
อืม
ครับนี่คือการอุปกรณ์หากินอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็ใส่รอบนะครับ
รอบ
ถ้าใส่ก็จะใส่ตอนที่มันมีน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็เอา หญ้าคลุมไว้นะครับ จะเกี่ยวประมาณมือได้ล่ะนี่เขา
โอ้โหคือกันแหละ
แล้วแต่รถเพิ่นบ่
แล้วแต่รถเขาอวยมาน้ำกันเกี่ยวไว้ก็บ่ได้เพื่องอีกล่ะ
โอ้
แต่น้ำมันบก
น้ำให้มันน้ำมันลดก่อนเพราะว่ามันจะไม่ได้ฟางจะเน่าให้วัวให้ควายนะครับนี่ ยังมีน้ำขังอยู่ การเกี่ยวข้าวก็ต้องรอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ บาง ที่นานะครับเพราะนี่เป็นนาลุ่มนา งามมากเลยปีนี้นะครับไม่มีผลกระทบกับฝนกับอะไรเลยเพราะว่า เป็นนาลุ่มนะครับนาระดับงามระดับต้นๆเลย นะครับในพื้นที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูแปลงนาของครูก้อนที่ว่าจะทำ แหล่งเลี้ยงควายแล้วก็ ดูคลองเกษตรว่ามันมีน้ำขนาดไหนแล้วก็กลับบ้านกันครับ อากาศเริ่มเย็นลงนะครับหลังจากหมดแสงแดด เย็นลงนิดๆแต่ไม่มีลมนะครับ มันเหมือนจะมีหมอกลงมาบ้างแล้วนะครับ หายใจเข้าแล้วมันเบาๆนะครับเบาๆปอดรู้สึกว่ามันผ่อนคลาย เวลามาเดินในทุ่งนาอย่างนี้นะครับบรรยากาศ อยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาหากันนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเวียกมีงานมีหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับ เดี๋ยวนี้ก็โอ้กว่าจะได้ร่วมพาข้าวกันถ้าไม่มีการมีงานในหมู่บ้านหรือว่า จัดงานอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เจอกันบางที่ถ้าอยู่นอกจังหวัดก็คือ นอกจากจะมีงานบวชงานแต่งเงี้ยถึงจะได้เจอกันอีกทีหนึ่งครับญาติๆที่ขนาดอยู่ใกล้ๆก็ถือว่าไม่ค่อยได้มากินข้าวกับแกแล้วก็ไม่ได้มาเยี่ยม ไม่ได้มาเที่ยวเล่นนะครับกับแกเท่าไหร่นะครับ นาเงื้อเหมือนกับว่าให้หญ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็จะ นี่ ขนไปให้ควายแล้ว
อืม ไม่ต้องปลูกข้าว
ก็เอาไว้ผูกควายไงไม่ต้องปลูกข้าว
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย นี่เป็น นี่ต้นตะบกนี่สุดยอดนะครับเวลามันมีลูกเนี่ยเอาไปผ่า ต้องให้มันเละก่อนแล้วก็ไปผ่า
ก็เห็นด้วยเหรอ
น่าจะไม่มีลูกนะครับนี่ แต่ก่อนเก็บไว้ตั้งแต่ตอนดำนาแล้วก็มาผ่าตอนเกี่ยวข้าว
อืม
บางที มันอยู่ข้างล่างมันก็จะแห้งแล้วก็จะเอาไปผ่ากินนะครับมันตะบกนะครับนี่ต้นตะบก ไม่มีลูกนะครับนี่ เสียงจิ้งหรีด เรามาแต่ตอนเช้านะครับเดี๋ยวนี้จะมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆบ้าง นั่นเดือน ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ มีต้นมะพร้าวมีกองฟางและมีเตาถ่าน แต่ฟางยังไม่มีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ฟางยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้าว
ไม่เจ็บ
นี่เป็นคลอง ส่งน้ำเล็กๆที่เรามาใส่ตรงกันเมื่อตอนนั้นนะครับ มายามตรง เป็นที่นะ
สีเรือมาอยู่
บ่
ไอ้ไพ่
โปรเจกต์ต่อไป
สีเรือ
จะซื้อเรือมาพายเกี่ยวหญ้าในริมคลองนะครับครูก้อนมีโครงการ
พลาสติก
เดี๋ยวไปดูที่ที่มีโปรเจกต์ ที่ครูก้อนจะทำเป็นแลนด์มาร์คเลี้ยงควายเพื่อพัฒนาสายพันธุ์
เขตสองอำเภอนะครับ เป็นตำนานนะครับนี่
เขต2อำเภอ
ฝั่งนี้อุทุมพรฝั่งนั้นโพธิ์ศรีสุวรรณ
นี่ฝั่งที่เรายืนอยู่คืออำเภออุทุมพรนะครับ นี่คือข้ามไปนี่คือ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณถ้าเปรียบเทียบก็คือบ้านพี่เมืองน้องก็คือฝั่ง ไทยกับลาวล่ะครับ นะครับ มันเป็นน้ำกั้นขวางกั้นคงจะเกิดจาก เป็นคลองและแบ่งเขตง่ายคิดว่านะครับ แบ่งเขตกันง่าย เวลาเขาแบ่ง เขตแดน กันนะครับ นี่บ่ ตรงนี้นะครับแปลงนี้กี่ไร่ครับนี่5
3
อ๋อ3 ไร่
นี่ที่
3 ไร่
เขาปักแล้วก็จะเลี้ยว
อ๋อที่ตรงปากหลักนะครับไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านู่นที่แปลงใหม่ของครูกรโปรเจกต์ที่จะทำแลนด์มาร์คของควายจะ
คืออันนี้ไม่ได้เอาไว้ทำนาครับเอาไว้
ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าแล้วก็เป็นที่เลี้ยงเขาเอง
ทำขยายพื้นที่ในการเลี้ยง
กินหญ้า ครับขยาย
วัวเลี้ยงควายเองนะครับ
เพราะว่าตรงนี้ที่นาแถวนี้มันข้าวมันไม่ค่อยได้นะครับไม่เหมาะ
ไม่เหมาะมันเพราะว่ามันสู
กับการทำข้าวแล้ว
งใช่ไหม
มันสูง
ดินไม่ดี
ดินมันแล้งก็แล้งเราก็ต้องเหมาะกับปศุสัตว์นี่แหละ
ก็มาแปลงเป็นการเลี้ยงสัตว์แทนหลังจากที่จะ ทำนาแทนคือปรับเปลี่ยนวิธีให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุด ครับ
เวลาแล้งก็แล้งเวลาท่วมก็ท่วม
นา3 ไร่ตรงนี้บ่ตรงปากนี้บ่ อ๋อตรงนู้นเลยแถวเดียว
แล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวา
อ๋อแยกนิดนึง นะครับเราจะดูกันแค่นี้นะครับมืดละ
ท้องฟ้าโล่งย่ำคำ
โอ้นี่ครับท้องฟ้า โอ้เป็นสีทอง
สี
อาราม
ทองอภัย
นี่มีแสงประกายขึ้นมาข้างบนด้วยครับนี่ทองทองโอ้งดงามมากนะครับ คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากท้องฟ้าที่สวยไว้ที่ศรีสะเกษด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับชอบกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ